ยังไงคู่นี้ก็ต้องจัดครับแล้วก็ดูครับ ผมว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งเลยที่เด่นมากๆก็คือสัตลักษณ์นะครับสัตลักษณ์ไหประโคนครับวันนี้จะมาดวลกับเวียดนามนี่คือนัดชิงชนะเลิศครับเป็นการจำลองแบบ เล่นเองเลยมันเขี้ยวนะครับ มาลองดูกันหน่อยครับก็ไม่ได้เล่นระดับ สูงสุดนะครับเล่นแค่ซูเปอร์สตาร์นะครับมันจะมี top player ซูเปอร์สตาร์แล้วก็ legendary ใช่ไหมนะครับเล่นกับระดับซูเปอร์สตาร์ก็พอนะครับ legendary เนี่ยบางทีมันตัวไม่เก่งมันก็โชว์ท่านะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเอาจริงๆเลยถ้าเล่นแบบทีมไม่เก่งเนี่ยก็จะเล่นกับ top player อย่างนี้น่าจะ work สุดนะครับถ้าเล่นเป็น ซูเปอร์สตาร์บางทีตัวไม่เก่งเนี้ยนะครับเก่งขึ้นมาก็มีนะครับเพราะฉะนั้นมันจะดูไม่สมจริงมากนักสักเท่าไหร่นี่พยายามที่จะปรับให้ balance ละนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยทีมเวียดนามเขาก็ ส่งบอลกันได้โอเคเลยนะครับแล้วก็มีพวกที่ลากเลื้อยได้นี่ก็มีนะถ้าเป็นปรับเป็นซูเปอร์สตาร์เงี้ยอาจจะมีลากเลื้อยโชว์เราให้เราได้เห็นบ้างนะครับ ส่วน setup วันนี้ของทีมชาติไทยนะครับ มาดูครับ กองหน้าคู่เนี่ยผมใช้เป็น ใครนะปรเมศหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ
And all of it adds up to make it
เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่ง
a crackling atmosphere.
อ่ะ ลุยเลยแต่เป็นอดิศักดิ์ครับยืนก่อนครับนี่ครับปรเมศอาจวิไลครับยืนคู่กับอดิศักดิ์ไกรสอนครับ คือตอนนี้ใช้แผนของมาโน่อยู่นะครับก็คือแผนธรรมดาครับ หน้าคู่ ธีรทร วนกลับมาที่สารัตครับเราต้องรีบเล่นครับเล่นในบ้านครับ
Already we're underway here.
ก็จริงๆไม่ได้เตะที่นี่นะครับแต่ว่าผมปรับสนามแบบมันเป็นราชมังไง มาครับ มันมาธีรทรออกไปทางด้านซ้ายที่บดินทร์แมตช์ที่แล้วนี่ลงเป็นตัวสำรองนะครับแต่ว่าแมตช์นี้นี่มาลงเป็นตัวจริงอีกครั้งครับ
He ought to focus more on
วันทันไทยดวลกับบดินทร์ผาลา บดินทร์ผาลาโยกเข้าในเอาแล้วครับสวยแล้วก็ โยกอีกหนึ่งทีโอ้โหครับ ไม่ได้ครับบดินทร์ครับ คือตอนนี้พยายามที่จะ อย่าเพิ่งวิ่งมากนะธีรทรนะหมดแรงนะ โอเคครับบอลกลับมาตรงกลางครับของเวียดนามโยนออกมาทางด้านซ้ายทำชิ่งกันครับกับดวนวันเฮาดวนวันเฮาโยนเข้ามาตรงกลางครับโอ้โหลูกนี้อันตรายแล้วครับ ระยะยิงนะครับแต่ว่าสัตลักษณ์ไหประโคนครับเข้ามาช่วยเพื่อนไว้ได้ครับต่อไปตรงกลางที่ธีรทรแต่ว่าธีรทรเอาบอลไม่อยู่ครับบอล ข้ามด้านหลังไปครับบดินทร์ผาลาพยายามขยับออกไปครับ ประคองไว้บังไม่ให้เปิดครับ ลูกแก้เกมของแมตช์แรกนะที่เราเสมอ 2-2 มาที่โดนยิงเนี่ยนะครับก็ ไอ้ลูกแรกอ่ะเป็นระบบของเขาจริงนะครับแต่ว่าลูก2นี่ก็ต้องยอมรับครับว่าเขายิงคมแล้วก็ใจสู้ครับ
Early on from both sides.
ไม่ได้ถอดใจง่ายๆครับ เปิดมาที่ประเมศดวนครับ ยังไม่ได้ครับ เป็นนักเตะที่กล้าเล่นพอสมควรเลยนะครับสำหรับนักเตะที่เลือกมาติดใหม่ๆนะอย่างพวกประเมศอวิไลที่เราอาจจะหลายท่านอาจจะไม่ได้คุ้นหูชินตานะครับ แต่ว่าส่วนตัวมองว่าเล่นได้ดีเลยแล้วก็กล้าเล่นด้วยครับนี่ครับลูกอย่างนี้ครับ บอลโยนเข้าไปด้านหน้าครับของเวียดนามครับตามสไตล์ครับ
There were several In the box to
แล้วเขาเลือกโยนเลยนะครับ
pick out.
ไปใช้ความสามารถเฉพาะตัวของกองหน้าครับเข้าสู้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วกองหลังเรานี่ก็ คือสถิติมาอาจจะบอกว่าดีนะส่วนตัวมองว่าเล่นได้ยังไม่ค่อยดีนะกองหลังกฤษดากาแมนก็โอเคครับ แต่ว่าพรรษาบางทีลูกกลางอากาศถ้าเป็นตัวจริงของเขาไม่เท่าไหร่ แต่มันก็ คือมันเท่านี้ประเทศเรามันมีนักเตะประมาณนี้นะครับมาครับ สู้กันครับช่วยกันครับ
Basically
บดินทร์รอเพื่อนเติมอยู่ตอนนี้ธีรทรเติมไหมยังไม่มีใครครับ
Possession this, but very little to show for it.
ก็นี่คือ AI ของ PES ครับ <laughs> มา ออกมา เปลี่ยนฝั่งมาแล้วครับ
Is deadlocked.
วีระเทพมาครับ ปรเมศมองเข้าไปเสาสองมีเติมมาก็นั่นคือบดินทร์ครับไม่ถึง
She's in safety.
ดังวาลัมครับ โยนมาตรงกลางกฤษดากาแมนนี่ครับ สตา ลักเก็บบอลอยู่
That always looked inevitable. The defence dealt with that really well.
สวยครับบอลที่ธีรทรออกบอลไปทางด้านซ้ายครับ ตัวขับเคลื่อนเกมวันนี้ก็ธีรทรแล้วครับให้ออกบอลเต็มที่ครับเดี๋ยวมาดูครับว่าจะเป็นไงครับ อดิศักดิ์ไกรสอนขอเข้ามาเลยไม่กลัวครับปริเมศอาวิไลโยก โยกเพื่อนเติมมาแล้วครับแล้วก็ยิงไปเลยครับ วีระเทพป้อมพันธ์ครับต้องจบด้วยการทำสกอร์ดีกว่าครับเมื่อกี้มีเติมมาข้างหลังน่าจะเป็นสุพนันท์ครับแต่ว่า ตัดสินใจยิงนะครับนี่ครับ พยายามเลี้ยงหาช่องครับนักเตะเวียดนามนี่ยังทำได้ดีอยู่ ธีรทรโยนเข้าไปเลยครับโค้งๆลูกนี้เสาสองเป็น ปรเมศครับ
Sort of the line.
<laughs> ผมตลก คิดไปถึงอะไรนะ เจ้ากัตตละแม่กุสุมานะครับ เคยได้ยินไหมนะครับมุกตลกที่เขาเล่นกันนะครับ พูดไปเรื่อย มานะ ไผ สุปนันท์โอ้โหลูกนี้
Looking ball.
โอ้สารัตวนกลับมาครับจ่ายเป็นที่พรรษาเหมวิบูลย์พรรษาออกมาที่สารัตออกมาที่สุพนันท์เลี้ยงจี้ครับเลี้ยงจี้ขึ้นไปเลี้ยงจี้ขึ้นไปเพื่อนวิ่งแล้วก็จ่ายไปครับ อาจจะเล่นทำชิ่งกันตรงนี้ครับวีระเทพป้อมพันธ์ได้บอลแล้วข้างในมีอดิศักดิ์โขกโอ้โห ยังไม่ดีพอครับ
He would have at least wanted to make the keeper work, though.
นี่ครับ โยนไปจังหวะนี้ครับ โยนกิ้งหลุนๆไปแล้วก็โขกครับลูกนี้ครับ โดนไม่ดีเท่าไหร่ครับ ก็พยายามค่อยๆเล่นครับไม่ได้เร่งมากนะครับ มีสกอร์ตุนอยู่แล้วนะ
Strength on the ball.
สารัตโอ้โหเสร็จครับโอ้ยทะลุมาได้ไงลูกนี้ไม่น่าเลย โอ้โหดีนะ บดินทร์ลงมารับไว้ได้ครับกฤษดาเลือกออกบอลยาวครับมาตรงนี้ที่วีระเทพ วีระเทพยังไม่ไปครับ ขึ้นมาที่สุพนันก่อน สุพนันฝากเข้าไปตรงกลางครับให้สารัตมาที่ธีรทรธีรทรนี่ครับ เป็นตัวขับเคลื่อนครับออกบอลไปทางไหนก็ให้เขาเป็นคนเลือกครับ อิเนสตาเมืองไทยเขาว่างี้
Well positioned to make that interception.
แต่จริงๆอิเนสตาต้องเล่นตำแหน่งเบอร์8นะครับ ก็คือตำแหน่งกองกลางนั่นเองครับแต่ว่าธีรทรวันนี้ก็ขยับมาเป็นกลางต่ำนะ พยายามที่จะให้ใกล้เคียงกันแล้วก็ออกบอลจากกลางหลังนะครับ ดูครับ
It's a decent ball.
มาครับพรรษา โอกาสสุดท้ายหรือเปล่า
That's just very well played.
ไม่ได้ครับ
The whistle for half time. Both sides have drawn blanks.
ดูสติการคอนบอลครับแน่นอนครับเตะในบ้านเราครับ
For the back
ครอส2โอเค
The first half compared with your expectations?
แต่ว่า
Well, Peter, apart from the lack of goals, I really don't think there's
ถือว่ายังไม่ ดีนะครับขอต้องเปลี่ยน ตัวครับ ผมปรับเป็นฟิตทั้งหมดเลยนะครับ
much to criticise. I think they've got to keep doing what they've been doing, and eventually they should find
ชัด มงคลเอกนิษฐ์เข้า มาครับ เหมือนมีธีรศิลป์ อยู่นะครับอาจจะได้ใช้
a way to the back of the net.
ธีรศิลป์
Here's hoping for them.
เฉลิมศักดิ์อักขี
An engrossing half, but we're still where we started, 0-0.
ประมาณนี้ก่อนนะครับประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวขอใช้อดิศักดิ์อีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะเอาจานมุ้ยเข้ามานะครับ เราจะเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดเท่าที่ประเทศไทยจะมีได้ครับณชั่วโมงนี้ครับ
Back underway. At least there's always a plus side to a scoreless half.
ให้ ปรเมศวิ่งหนักๆเลย
Defences are so it's going to take
นะ ความผิดเข้าสู่
imagination them down.
โยนมาตรงกลางครับธีรทรขึ้นสู้ อุ้ย หลุดมาสุพนันน่าจะถึงก่อนครับ สุพนันเลี้ยงจี้ขึ้นไปครับเลี้ยงจี้ขึ้นไปครับเอาครับมีพื้นที่ครับเลี้ยงจี้ขึ้นไป รอเพื่อนเอกนิตออกไปอู้เอกนิตไหม อู้ยตาย
And the counter is on.
ตุ้ม สนใจเตะนะครับเมื่อกี้ครับ
Yes, the referee's given it. He gets past his man.
พันหวานดึก
Well, this is
โยนไหมอย่าให้โยนนะ
time to
<laughs> จริงๆผมก็ไม่ค่อยเล่นแบบนี้หรอกนะครับ โอ้โห โขกเต็มๆลูกนี้ อันตรายแล้วครับแบบนี้ครับ
And defend those situations better by stopping the crosser at source.
โยนมาด้านหน้าปรเมศขึ้นครับไม่ได้ครับ
Hoists it forward.
แมตช์ที่แล้วนี่ถือว่าทำได้ดีมากนะครับสำหรับปรเมศครับ
Challenge, he just stood firm.
บล็อกหลบไปหนึ่งครับเอกนิต ปรเมศ มีศักดิ์โอ้โห
Forward it goes.
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเกมครับแบบนี้ครับเดี๋ยวเวลาจะหมดซะก่อนครับ
Chance to break.
ไม่ได้ทำอะไรจริงๆเกมแบบนี้ก็ยังไม่ได้ถือว่าเสียเปรียบนะครับแต่ว่าเราเร่งเครื่องที่จะเอาประตูครับ
Ran himself into trouble there, free kick given away.
ผมคิดอย่างนั้น นะครับ ลองเร่งเครื่องที่จะเอาประตู เพราะฉะนั้นแล้วผมจะใช้แผนนี้นะครับ เดี๋ยวทอนขึ้นไปสูงๆนะครับ จะใช้ธีรศิลป์นะครับเป็นคู่กับปรเมศ ขยับลงมาหน่อยครับธีรศิลป์ขึ้นไปค้ำเลย ปรเมศมาเป็นตรงนี้นะครับ ด้านหลังนี่ บดินทร์ขึ้นไปเลยนะครับ โอเคครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เอาสารัตไว้อย่างนี้แหละนะครับแล้วก็ แบบนี้ครับ ในหลัง3ครับ
Time for a change in personnel. The referee's seen the board and he's going to allow a double change to go ahead.
คือพยายามจะดันพวกนักเตะที่มีความเร็วครับขึ้นไปครับ เดี๋ยวออกมาที่พรรษาก่อน เปลี่ยนมาครับมาที่กฤษดา สวยครับ
Get it forward quickly.
มาครับ ตรงกลางมีธีรทร
Not long left, and still we await the breakthrough.
เอกนิตครับอุ้ยอุ้ยประทัน นอ
Play for a throw.
ก็ด้านหลังอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าผมเชื่อใจครับ เชื่อว่ากองหลังเราจะเอาอยู่ครับ3คนนี้ครับจักรพันธ์ไพรสุวรรณ
To make any further progress with.
มาที่สารัต คือถ้าในบ้านยิงไม่ได้ก็เหมือนแพ้นะสำหรับผมนะ พรรษามาที่ธีรทรครับอ่ะได้แล้วครับ ค่อยๆเล่นกันไปครับ สวยครับสัตลักษณ์ ธีรทร ตรงนี้ ยิงไปเลยครับโอ้โห ช้าหน่อยครับแต่จริงๆผมเล็งอยู่ว่าจะมีใครเติมมาไหมนะครับ ก็ต้องลุ้นที่ นักเตะของเราด้วยครับว่าจะเติมมาหรือเปล่าครับ ตรงนี้ตรงกลางเก็บได้หมดแล้วนะครับ มาตรงนี้เป็นไงครับสัตลักษณ์ยิงเองครับโอ้โหอย่างนั้นแหละครับ ประตูแรกมาแล้วครับผมเชื่อว่าจะมีอีกนะครับ บุกขนาดนี้ไม่ได้ให้มันรู้ไปครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับสัตลักษณ์เติมวิ่งตัดหลังมาแล้วก็แทงทะลุช่องครับ ตัดสินใจยิงเองครับเหน่งๆครับต้องยิงแล้วครับถึงตรงนี้ ถือว่าการเปลี่ยนเกมนี่ ถือว่าผ่านครับแท็กติกนี้
Coming. Still, there's a
ดูครับยืนข้างหลังเราก็ยืนกันเต็มนะครับ
if you're going to think about defending it now.
สารัต
Very well defended.
มาที่ธีรศิลป์มาที่สัตลักษณ์ไปที่ธีรศิลป์โอ้โห
Looking to
ยกแล้วนั่นไงไม่เป็นไรครับ
they want to reduce the risk.
ดักได้ครับ โอ้โหเกือบโดน <laughs> ก็อาจจะไปพลาดอย่างนี้ครับแต่จริงๆลูกแรกได้แล้วน่าจะปรับแผนกลับนะแต่ผมไม่ปรับ สู้กันเต็มสูบแล้วกัน บดินทร์ จ่ายไปเลย
Keep calm and carry on.
สัต ลักษณ์
That's the job in a nutshell now.
มาครับธีรทรครับ ธีรทรมองมาทางซ้ายบดินทร์ครับ
Through.
บดินทร์ผาลาครับน่าจะยกไปเสาสองครับ เสาแรกดีกว่าครับ ประตูที่2ครับนาทีที่81ครับ ธีรศิลป์แดงดาครับ เดี๋ยวดูภาพช้ากันหน่อยครับ นี่ครับ เล็งอยู่แล้วนะครับ ส่วนธีรศิลป์นี่ก็วิ่งครับแล้วก็มีเติมมา 2-3 คนเลยครับข้างหน้ามี3คนครับ เลือกหยอดไปเสาแรกธีรศิลป์ขึ้นโคกครับแล้วก็โบกสะบัดครับบอกว่าเป็นประตูครับ บดินทร์นี่เลี้ยงจี้อยู่แล้วครับเปิดด้วยขวาครับ โอ้โหเทคตัวขึ้นสวยมากมงสวนมือประตูไป <laughs> มงสวน
Those changes we have been expecting. Well, you have to feel a little for the player being taken off here. He's
กวงไฮเหรอโอ้โหมาแล้ว
I guess something had to be done. I suppose he did need a little change. So that's two now without reply. No As to who has the momentum here now.
โอ้โหนี่ครับ
The early doubt is hopefully
น่าจะจ่ายบอลนี่ล้นไปหมดแล้วครับ ธีรศิลป์ มาที่ปรเมศเอาแล้วครับ
This is time out to
พลังของปรเมศโอ้ บดินเบิร์ดแห้งแล้วบดิน
Make it.
สวย
Loose ball.
สตลักแตะเข้าใส่เลยครับอย่างนี้ครับแตะเข้าใส่อีกครับโอ้โหแต่ว่า
Good defending, very good defending.
ไม่ได้ครับ คือกลางหน้าเนี่ยเสร็จแล้วนะ ผมเห็นนี่เราเก็บได้หมดแล้วนะ ยา ผมว่าจักรพันธ์นี่ เอาอยู่ครับ โอ้โหพลาดไปหนึ่งจังหวะ
This is goal.
ก็ฟาวครับฟาว อยากยิงอีกสักลูกจังเลยแต่วันนาทีที่90แล้วนะครับ
Great leap!
โอ้โหเซฟ โอ้หน้าคืออยู่ดิ
Ask for much more than that. A difficult moment he simply
ปัง มงตรงตัวนะครับ ผมจะสไลด์ ผมว่าผมเตะเลยดีกว่า
Played it short.
นี่ไง
The referee's got a decision to make here. What's he going to give?
นอนไปเลย
The referee's decided
แจกมาโลดไปยังไงแจกมาโลด
inside the box, and it is just a free kick.
เนี่ยบอลจาน โดนไปเหลืองครับบดินทร์ผาลาครับ อุ้ย โอ้โดนครับ <laughs> ประตูปลอบใจครับลูกนี้ครับ
Deep, deep into injury time.
โอ้โห
There's still a lot of possibilities there.
เอกนิตมงไม่ขาดนะก็จะโดนกระแทกก่อนผมดูนะ ถือว่าใส่กันเดือดครับคู่นี้ครับ ยิงไปเลยครับ
This is threatening to become a really good game.
หมดเวลาครับเรียบร้อยครับทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ครับ นี่เป็นแมตช์พิเศษเท่านั้นนะครับก็เล่นกันสนุกสนุกครับ
One between. Sum up
ธีรศิลป์ลงมานี่ถือว่าเป็น
Certainly produced a lovely blend of flair and industry to earn a result that was fully merited.
ทีเด็ดแล้ว ครับ ความเก๋าเอาอยู่ครับ ถ้าใครชอบเล่น game แนวนี้ครับก็ติดตามกันเอาไว้ครับ
With that, it's time.